ขี้วัวสามารถใส่สวนยางพาราได้ไหมครับเพื่อนๆครับคำตอบครับเพื่อนๆครับ ถ้าเราหมักดีแล้วนะครับไม่มีเชื้อโรคแล้วก็สามารถนำไปใส่ได้ครับอ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันไม่มีเชื้อโรคครับเพื่อนๆครับ วิธีการเช็คแบบง่ายๆครับเพื่อนๆครับ นั่นก็คืออ่าสมมติเราเอาขี้วัวกองไว้ใช่ไหมครับอ่าเราเอามือล้วงเข้าไปดูครับมือล้วงเข้าไปดูนะครับถ้ามันร้อนวูบวับวูบวับอยู่ครับแสดงว่าในกองขี้วัวนั้นยังมีเชื้อโรคอยู่ครับแต่ถ้าเราล้วงเข้าไปแล้วนะครับมัน อ่าเย็นนะครับแล้วก็เราเอามาดมดูนะครับมันรู้สึกว่าหอมนะครับมันรู้สึกว่าหอมนะครับเพื่อนๆครับนั่นก็แสดงว่ามันเป็นปุ๋ยแล้วครับแต่ถ้ามันยังไม่เป็นปุ๋ยนะครับถ้ามันมียังมีเชื้อโรคอยู่ครับมันจะทำให้เป็นโรคนี้ครับ อ่าต้นยางของเรานะครับจะเป็นโรคใบหงิกใบไหม้ครับมันจะมีเชื้อราฟิวซาเรียมนะครับที่อยู่ในขี้วัวนะครับและอีกเชื้อราตัวหนึ่งครับ มันชื่อเชื้อคอลเลตเทอร์ติกัมครับตัวนี้จะทำให้อ่ารากเน่าโคนเน่าแล้วก็เป็นหน้าเน่าหน้ายุบนะครับเป็นเส้นดำนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในมูลวัวครับเราจะต้องหมักให้ได้ที่ก่อนนะครับถึงจะต้องเอาไปใส่ ในสวนยางของเราได้ครับเพื่อนๆครับ แต่ว่าเพื่อนๆครับถ้าเราเอาไปใส่นะครับถ้าเราเอามูลวัวสดๆนะครับจาก คอกนะครับจากคอกวัวไปใส่เลยนะครับ ถามว่ามันเป็นปุ๋ยหรือยังมันยังไม่เป็นปุ๋ยนะครับ อ่า มันมีธาตุอาหารที่เบาบางนะครับธาตุอาหารมันเบาบางนะครับ มันก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุได้ครับแต่ว่าถามว่ามันจะทำให้ยางของเราออกดีไหมนะครับยางของเราก็ ยังไม่ออกดีครับเพราะว่าธาตุอาหารมันเบาบางมากนะครับมันจะต้องผ่านการหมักหมมที่เป็นระยะเวลานานมากนะครับที่วัวนะครับมันถึงจะเป็น